พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
มาทำข้าวผัดง่ายๆนะครับ สูตรนี้ผัดมากับกุ้งและกับเบคอน โดดเด่นด้วยกลิ่นหอมของเครื่องเทศโดยเฉพาะปาปริก้าครับ อันนี้นะครับคือเครื่องเทศจาก McCormick นะครับแบรนด์อันดับหนึ่งของอเมริกานะครับตัวนี้เป็นปาปริก้าครับเวลาที่เราใส่ในลิ้นชักนะครับเราก็สามารถดูชื่อง่ายครับเพราะว่าเขาจะมีระบุชนิดของเครื่องเทศอยู่บนฝาพร้อมด้วยวันหมดอายุอย่างชัดเจนนะครับตัวฝาของเขาก็เป็น snap tight lid นะครับใช้งานง่ายนะครับอย่างที่พลโชว์ให้ดูนะครับแล้วก็ตัวร่องเนี่ยครับเขาออกแบบมาให้เครื่องเทศเนี่ยสามารถออกมาจากขวดได้อย่างง่ายดายนะครับเดี๋ยวเราจะผสมตัวเครื่องเทศที่เราจะใช้ในการผัดข้าวผัดไว้ก่อนเลยนะครับปาปริก้าเนี่ยพลจะใช้อยู่ที่ 1 ช้อนชาครับเกลือผสมกระเทียมนะครับครึ่งช้อนชาครับนอกจากนั้นนะครับพลมียี่หร่าเล็กน้อยพริกไทย และน้ำตาลทรายแดงครับปาปริก้านะครับจะมีสีที่สวยรสชาติไม่ได้เผ็ดนะครับจะออกไปทางหวานแล้วก็มีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะครับเราผสมทุกอย่างให้เข้ากันพักไว้ก่อนเลยครับสูตรนี้นะครับพลจะใส่มากับเบคอนและก็กุ้งนะครับในส่วนของกุ้งเนี่ยครับโรยเกลือบางๆครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือกันเลยครับน้ำมันเราใช้น้ำมันมะกอกน้ำมันร้อนแล้วนะครับกุ้งครับใส่ลงไปเลยครับ น้ำมันนะครับที่เหลืออยู่ในกระทะนะครับหอมแดงกระเทียมพริกหวานผัดให้สุกใสวันนี้นะครับพลใช้ข้าวบาสมาติกนะครับเขาจะเป็นข้าวที่นิยมใช้ในอาหารอินเดียนะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยเม็ดของเขาจะมีลักษณะที่ยาวกว่าข้าวหอมมะลิบ้านเรานะครับเวลาที่หุงออกมาเนี่ยจะยาวขึ้นอีก character ของเขาก็คือเขาจะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เวลาที่เราผัดออกมาเนี่ยครับข้าวของเขาจะไม่ค่อยจับตัวกันเป็นก้อนเหมือนข้าวหอมมะลิบ้านเรานะครับเอาละครับเราผัดหอมกระเทียมพริกเสร็จแล้วนะครับใส่ข้าวกลับลงไปครับนี่นะฮะลองดูนะครับเม็ดของเขาจะค่อนข้างร่วนเราใส่เครื่องปรุงรสที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับเราสามารถใส่เครื่องเพิ่มได้ตามใจชอบเลยนะครับพลใส่มะกอกดำใส่ข้าวโพดครับเข้าทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับเดี๋ยวตอนจบเนี่ยเราจะเพิ่มกลิ่นหอมของเนยนะครับลงไปให้เข้าเคลือบเม็ดข้าวสวยๆนะครับสำหรับข้าวบาสมาติกนะครับพลจะชอบเอาไว้ใช้ทำข้าวหมกไก่อะไรที่มากับเครื่องเทศเนี่ยครับจะเข้ากันได้ดีมากทีเดียววิธีการหุงเหมือนหุงข้าวปกติเลยนะครับเราหุงในหม้อหุงข้าวได้เลยเสร็จเรียบร้อยนะครับพลก็จะใส่ส่วนประกอบของเบคอนแล้วก็กุ้งกลับลงไปครับพร้อมด้วยเนยนะครับคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีครับเอาละครับเร่งไฟนะครับแล้วพลก็จะลวนให้ส่วนประกอบเนี่ยมีลักษณะที่หอมนะครับข้าวของเราก็จะขึ้นสีอ่อนๆนะครับสุดท้ายปิดความร้อนครับผักชีซอยครับผมแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็เป็นอีกรูปแบบของข้าวผัดนะครับเอาใจคนชอบทานข้าวผัดนะครับให้เป็นทางเลือกที่แตกต่างในอีกหนึ่งรสชาติลองทำกันดูครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ